สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการพระอภิธรรมนำชีวิต ดำเนินรายการโดยมูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดาราม บางขุนนนท์ รายการนี้นำเสนอเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 13:35 น.ถึง 14 น.โดยประมาณ วันนี้กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐเป็นผู้ดำเนินรายการครับ ก่อนอื่นขออนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพผู้อุปถัมภ์รายการ ได้แก่ โรงพิมพ์ธนาเพลส มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม คุณภรณีไพบูลย์เลิศ คุณบุษราเรืองแสง อานิสงส์ของการเผยแผ่พระธรรมที่ถูกต้องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น มีมากมายเหลือคณานับ ขอความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม จงมีแก่ผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่านครับ มูลนิธิพระอภิธรรมวัดศรีสุดารามนั้น มีการเผยแผ่พระอภิธรรมเป็นหลักสูตรประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา โดยช่วงพักเที่ยง จะมีอาหารและเครื่องดื่มไว้บริการท่านผู้มาฟังธรรม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น หากท่านสนใจ เชิญติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 812 1038 089 812 1038 หรือท่านที่จะเรียนพระอภิธรรมทางไปรษณีย์ ก็ติดต่อได้ที่ มูลนิธิเผยแผ่พระสัทธรรม หมายเลขโทรศัพท์ 02 4499 484 02 4499 484 โดยแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่านให้ชัดเจน ทางมูลนิธิ จะจัดส่งเอกสารประกอบการเรียนไปให้ท่านถึงบ้าน โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆนอกจากนี้ ท่านยังสามารถเรียนพระอภิธรรมทาง YouTube โดยพิมพ์ชื่อของท่านอาจารย์เทพฤทธิ์สาธิตการมณี จะมีคลิปใน YouTube ต่างๆมากมาย ให้ท่านเลือกรับฟังได้ตามอัธยาศัย หากท่านที่มีข้อสงสัยใดๆติดต่อได้ที่กระผมนพดลแพทย์ประเสริฐ หมายเลขโทรศัพท์ 095 929 5165 095 929 5165 ธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต ประพันธ์โดยก้าวประดล บทที่ 1 จิตตปรมัตถ์ ตอนที่ 53 โสตาปฏิยังคธรรม ความเดิมตอนที่แล้ว นายศิลป์เจ้าของธุรกิจพันล้าน ผู้ค้นหาความสงบของจิตใจ ได้รับการชี้แนะจากภิกษุอาวุโสบุญฤทธิ์ในเรื่องปรมัตถธรรม การสนทนาดำเนินมาจนถึงเรื่องโลกุตระจิต ซึ่งได้มีการกล่าวถึงทางสายเอก ที่จะทำให้ได้มาซึ่งวิปัสสนาญาณ หรืออีกในหนึ่งก็คือเป็นการปฏิบัติวิปัสสนาที่ถูกต้อง อันได้แก่การเจริญสติปัฏฐาน ในที่นี้คือสติปัฏฐานสี่ซึ่งประกอบไปด้วยกาย เวทนา จิต ธรรม หรือก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาเอากายหรืออิริยาบถต่างๆที่ปรากฏชัดเป็นอารมณ์วิปัสสนา เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาเอาเวทนาที่ปรากฏชัดเป็นอารมณ์วิปัสสนา จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาเอาการรับอารมณ์ของจิต สภาวะแห่งจิตที่ปรากฏชัดเป็นอารมณ์วิปัสสนา ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน พิจารณาเอาธรรมทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นเป็นอารมณ์วิปัสสนา ส่วนสติปัฏฐานที่ผู้ปฏิบัติเริ่มต้นสามารถทำได้ง่ายที่สุดก็คือ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งในที่นี้บัพพะที่จะแนะนำให้ปฏิบัติก็คืออิริยาบถบัพพะ เพราะเป็นสิ่งที่นำมากำหนดรู้ได้ง่าย เป็นอารมณ์ที่เห็นได้ชัด ยังเป็นของหยาบอยู่ จึงง่ายต่อการตามรู้ ง่ายต่อการพิจารณา ใจความสำคัญของคำว่าวิปัสสนาคือ การกำหนดทั้งรูปและนาม เพื่อให้เห็นความเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์ คือทั้งกองรูปและกองนามนั้น ต่างก็มีสภาพที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา โดยเฉพาะ ผู้ที่ยังอยู่ในปัญจโวการภูมิ หรือในภูมิที่มีขันธ์ห้า ซึ่งมีทั้งรูปขันธ์และนามขันธ์ และยังไม่เข้าสู่ความเป็นพระอริยบุคคล อันได้แก่โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผลเป็นเบื้องต้น จำต้องอาศัยทั้งรูปและนามนี้ในการเจริญวิปัสสนา เพื่อให้เข้าถึงวิปัสสนาญาณ วิปัสสนาญาณดังกล่าวนี้คือความรู้แจ้งในความเป็นไปของรูปนาม จนกระทั่งเกิดความเห็นตามความเป็นจริงในลำดับต่างๆ ซึ่งมีถึง 16 ลำดับด้วยกัน ในการที่บุคคลจะบรรลุมรรคจิตในแต่ละชั้น ไม่ว่าจะเป็นโสดาปัตติมรรคจิต สกิทาคามิมรรคจิต อนาคามิมรรคจิต ไปจนถึงอรหัตตมรรคจิต การบรรลุในแต่ละมรรค จิตก็จะเกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริง ไปตามลำดับทั้ง 16 ญาณ ในส่วนของความเดิมตอนที่แล้ว ได้มีการกล่าวถึงญาณที่ 1 ถึงญาณที่ 4 ซึ่งมีใจความดังนี้ ญาณที่หนึ่งเรียกว่า นามรูปปริเฉทญาณ คือญาณนั้นเกิดความรู้แจ้งเห็นความขาดออกจากกันระหว่างรูปและนามอย่างชัดเจน ญาณที่สองเรียกว่าปัจจยปริคหญาณ ญาณนั้นเกิดความรู้แจ้งว่าทั้งรูปและนามไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆต่างมีปัจจัยทำให้เกิด ผู้ที่สามารถเข้าถึงญาณนี้ได้ในพระสูตรมีแสดงไว้ว่า เทียบเท่าชั้นจุลโสดาบัน คือเป็นผู้มีคติไปแล้วด้วยดี จะไม่ไปเกิดในอบายหนึ่งชาติ ญาณที่สามเรียกว่าสัมมสนญาณ เป็นความรู้แจ้งที่สามารถตามเห็นการเกิดดับของทั้งรูปและนามได้เป็นขณะขณะ ญาณที่สี่เรียกว่าอุทยัพพยญาณ เป็นความรู้แจ้งที่สามารถมองเห็นการเกิดดับของรูปและนามอย่างชัดเจนเป็นปัจจุบันขณะในเบื้องหน้า และญาณที่สี่นี้ นับเป็นวิปัสสนาญาณที่หนึ่ง หรือเรียกว่าเป็นวิปัสสนาญาณแท้ลำดับที่หนึ่ง เพราะสามารถมองเห็นความเป็นจริงตามกฎของไตรลักษณ์ได้เป็นปัจจุบันขณะนั่นเอง อย่างที่อาตมาได้แสดงไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ว่าถ้าหากบุคคลผู้ปฏิบัติมิได้ติดข้องในเรื่องการปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน หรือหากเคยอธิษฐานจิตไว้แต่ภายหลังเห็นโทษของวัฏสงสาร ไม่ยินดีในการเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป ทำการถอนคำอธิษฐานลง ล้มเลิกในการมุ่งหวังที่จะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุคคลผู้นั้นก็จะถือว่าหมดความเป็นพระโพธิสัตว์ ครั้นเมื่อมาเจริญวิปัสสนาอย่างถูกต้อง ก็จะสามารถข้ามพ้นสังขารุเบกขาญาณไปได้ จากนั้นจะเป็นอย่างไรต่อครับพระอาจารย์ บุคคลผู้นั้นก็จะเข้าสู่ญาณถัดไป เรียกว่า สัจจานุโลมิกญาณหรืออนุโลมญาณนั่นแหละ เป็นความรู้แจ้งที่เกิดจากการวางเฉยในสังขารทั้งหลาย และพร้อมจะน้อมเอาพระนิพพานเข้ามาเป็นอารมณ์ เป็นญาณที่คล้อยต่อการตรัสรู้การหยั่งลงในอริยสัจสี่ ญาณที่12หรืออนุโลมญาณนี้แหละ เรียกว่าเป็นวิปัสสนาญาณขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะข้ามโคตรจากปุถุชนไปเป็นพระอริยะ ข้ามโคตรหรือครับพระอาจารย์ ใช่แล้วโยม ข้ามจากโคตรของปุถุชนไปเป็นโคตรของพระอริยะบุคคล ซึ่งก็ได้แก่ญาณถัดมาญาณลำดับที่13เรียกว่าโคตรภูญาณ หากอนุโลมญาณเป็นดุจการโหนเชือกเพื่อข้ามลำห้วย แล้วกำลังจะปล่อยเชือกนั้น ตัวของบุคคลผู้นั้นกำลังลอยข้ามมาอีกฝั่ง โคตรภูญาณก็เปรียบเสมือนขณะที่เท้ายังลงพื้นของอีกฝั่งหนึ่งแล้ว จากนั้นจึงจะเข้าสู่ญาณที่14เรียกว่ามัคคญาณเป็นความรู้แจ้งในการทำให้สำเร็จภาวะของการเป็นพระอริยบุคคลในแต่ละขั้น เมื่อมรรคจิตดับไป จิตดวงที่เกิดขึ้นตามมาอันเป็นผลจากดวงก่อนหน้าก็คือผลจิต ญาณลำดับถัดมาก็จะเกิดตามมาด้วย ได้แก่ญาณที่15คือผลญาณ อันเป็นความรู้แจ้ง ในผลแห่งการสำเร็จถึงสภาวะของพระอริยบุคคลในแต่ละชั้น จากนั้นก็จะมาถึงญาณลำดับสุดท้ายเรียกว่าปัจจเวกขณญาณ ความรู้แจ้งในการสำรวจทบทวนในมรรคและผลที่เกิดขึ้น พระนิพพานที่มาเป็นอารมณ์ในขณะนั้น พิจารณากิเลสที่ละได้แล้ว และกิเลสที่ยังเหลืออยู่ เว้นเสียแต่ว่าบุคคลผู้นั้นได้บรรลุอรหัตผลแล้ว ก็จะไม่มีกิเลสที่เหลืออยู่ให้พิจารณา นี่แหละโยมศิลป์ลำดับแห่งความเป็นไปของการเกิดญาณทั้ง16ขั้น แต่อาตมาก็อธิบายข้ามไป ในบางญาณ เพราะเห็นว่ายังไม่จำเป็นในการที่โยมจะได้เรียนรู้ตอนนี้ เดี๋ยวจะกลายเป็นเครื่องหมายนิมิต ที่ทำให้โยมเกิดมโนภาพไปเองล่วงหน้าเสียก่อน เข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ พระอาจารย์ตัดสินใจได้ถูกต้องแล้ว เพราะนี่ขนาดโยมฟังไม่หมดยังไม่ครบทุกญาณ พอจิตน้อมไปคล้อยตามสิ่งที่พระอาจารย์แสดงก็ยังจินตนาการได้ว่าณเวลาที่จิตของเราเข้าสู่ญาณในแต่ละลำดับ คงจะเกิดความรู้แจ้งอันเป็นสภาวะที่น่าอัศจรรย์จริงๆโยมคิดเอาเองว่าเปรียบเสมือนคนที่ตื่นจากฝันซ้อนกันถึง16ครั้ง แต่ในทุกๆครั้งที่ตื่นขึ้น ก็เบาสบายมากขึ้นเรื่อยๆมองเห็นโลกเห็นธรรมชาติตามความเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆเข้าใจเปรียบเทียบดีโยมศิลป์ อาตมาจะขอย้ำอีกครั้ง ว่าในมรรคแรกนี้จำเป็นจะต้องอาศัยทั้งรูปและนามในการเจริญวิปัสสนา ฉะนั้นจะเห็นได้ว่าผู้ใดก็ตามที่ยังเป็นปุถุชนอยู่แต่ได้ไปเกิดในอรูปภูมิก็จะหมดโอกาสที่จะผ่านญาณที่หนึ่งไปได้ เพราะไม่มีรูปเอาไว้ให้พิจารณา ทีนี้เห็นข้อดีของการเป็นมนุษย์มากกว่าการเกิดเป็นพรหมใช่แล้วหรือไม่ จริงด้วยครับพระอาจารย์ แบบนี้แสดงว่าพวกโยคีทั้งหลายในสมัยพุทธกาล ที่ยังไม่รู้วิธีการเจริญวิปัสสนา แล้วก็เข้าถึงอรูปฌานไปเกิดเป็นอรูปพรหมก่อนที่จะเป็นพระอริยะ ก็แทบจะหมดโอกาสในการที่จะพ้นจากวัฏสงสารเลยสิครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ที่เรียกว่าแทบจะหมดโอกาสก็เพราะว่าต้องรอนานมาก ซึ่งถ้าหากบุคคลไปเกิดในอรูปภูมิได้บรรลุเป็นพระโสดาบันก่อนหน้านี้ในภูมิที่มีขันธ์ห้ามาแล้วเมื่อไปเจริญวิปัสสนาต่อ ก็ใช้แค่นามเพียงอย่างเดียว พิจารณาตามไตรลักษณ์เป็นอารมณ์ของวิปัสสนาได้ และเริ่มต้นที่ญาณที่4ถูกต้องไหมครับพระอาจารย์ ถูกต้องโยมศิลป์เป็นเช่นนั้นแหละ เอาละทีนี้อาตมาจะขอถาม ในเมื่อโยมรู้แล้วว่าการเข้าถึงมรรคจิตดวงแรก คือโสดาปัตติมรรคจิตนั้นต้องอาศัยการปฏิบัติวิปัสสนาด้วยการเจริญสติปัฏฐานอย่างถูกต้อง แล้วโยมทราบหรือไม่ว่าองคุณแห่งความเป็นพระโสดาบันมีอะไรบ้าง โหพระอาจารย์เล่นถามแบบไม่ให้โยมได้ตอบเลย จะไปทราบได้อย่างไรแล้วครับ ถึงแม้โยมจะเข้าใจทั้งหมดที่พระอาจารย์ได้แสดงมา แต่หากเป็นความรู้ใหม่เช่นนี้โยมไม่ทราบหรอกครับ นิมนต์พระอาจารย์ได้โปรดเมตตาชี้แนะด้วยเถิดครับ องคุณแห่งความเป็นพระโสดาบัน มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโสตาปฏิยังคธรรม มีทั้งหมด4ประการด้วยกันคือ 1. สัปปุริสูปนิสยะ ได้พบสัปปุรุษ หรือได้พบกัลยาณมิตรผู้ที่มีความรู้ในการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง รู้วิธีการเจริญวิปัสสนาและสติปัฏฐานสามารถแนะนำข้อปฏิบัติและช่วยตรวจสอบแก้ไขในการปฏิบัติที่เกิดความผิดพลาดได้ 2. สัทธรรมสวนะ ได้ฟังธรรมที่แสดงไว้ด้วยดีแล้วจากสัพบุรุษ คือได้เรียนรู้วิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องจากกัลยาณมิตร 3. โยนิโสมนสิการ มาพิจารณาอารมณ์ต่างๆอย่างแยบคาย ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการพิจารณาอารมณ์ต่างๆให้เกิดเป็นกุศลเพียงอย่างเดียว แต่นำมาพิจารณาเพื่อให้เข้าถึงวิปัสสนาญาณด้วย 4. ธรรมานุธรรมปฏิปัตติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมอย่างที่แสดงไว้แล้วเมื่อตอนต้น ก็คือการลงมือปฏิบัติวิปัสสนาและสติปัฏฐานอย่างถูกต้อง เป็นไปตามขั้นตอนเพื่อเป็นการทำปัจจัยให้ครบ ในการที่จะสามารถน้อมเอาพระนิพพานมาเป็นอารมณ์ได้ ถ้าโยมตอบได้นี่น่าจะเป็นเรื่องแปลกสิครับพระอาจารย์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โยมก็เพิ่งทราบจากพระอาจารย์ก่อนหน้านี้ในข้อที่3และข้อที่4คือเรื่องโยนิโสมนสิการ และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ส่วน2ข้อแรกนั้นไม่คุ้นกับคำศัพท์เลยครับ แต่พอทราบความหมายแล้วก็คล้ายๆกับเหตุใกล้ให้เกิดโยนิโสมนสิการ ถูกแล้วโยมศิลป์มีความใกล้เคียงกัน หากแต่ในโสตาปฏิยังคธรรม2ข้อแรก รวมเรียกว่าปรโตโคสะ คือการฟังธรรม ส่วน2ข้อหลังรวมเรียกว่าโยนิโสมนสิการ คือการปฏิบัติธรรม โยมศิลป์ใน2ข้อนี้ โยมคิดว่าข้อไหนสำคัญกว่ากัน ในการที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้ การปฏิบัติธรรมย่อมสำคัญกว่าสิครับพระอาจารย์ ได้ฟังอย่างเดียวแต่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติ จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้อย่างไร ยกเหตุผลมาเข้าทีทีเดียวนะ อาตมาจะเล่าเรื่องของพระอานนท์ในสมัยพุทธกาลให้โยมฟัง ในสมัยหนึ่ง พระอานนท์ได้ทูลแสดงความคิดเห็นของตนเอง ต่อพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่าปรโตโคสะและโยนิโสมนสิการ เป็นอย่างละกึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระพุทธเจ้าข้า ในขณะนั้นเมื่อพระพุทธองค์ทรงได้ยิน ก็ทรงตรัสแก่พระอานนท์ว่า อย่ากล่าวเช่นนั้นเลยอานนท์ อย่ากล่าวเช่นนั้น ตถาคตขอกล่าวว่าปรโตโคสะนี่แหละ คือทั้งหมดของพรหมจรรย์ นั่นหมายความว่า พระพุทธเจ้าตรัสรับรองว่า การฟังธรรมนั้นสำคัญกว่าการปฏิบัติธรรม ในการที่จะเข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน หรือการเข้าถึงพรหมจรรย์ อ้าว ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเล่าครับพระอาจารย์ อันนี้โยมฟังแล้วก็ยังไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ ฟังอย่างเดียวแต่ไม่ปฏิบัติ แล้วจะเข้าถึงความเป็นพรหมจรรย์ได้อย่างไรครับ ความหมายที่แท้จริง พระองค์มิได้ทรงหมายเอาว่าจะฟังอย่างเดียว แล้วไม่ต้องลงมือปฏิบัติก็บรรลุได้ แต่พระองค์ต้องการจะเน้นว่า การได้ฟังธรรมะที่ถูกต้อง จากสัพบุรุษซึ่งจะเป็นกัลยาณมิตร ผู้บอกวิธีแห่งการปฏิบัติที่ถูกต้องให้แก่บุคคลนั้น เป็นเรื่องสำคัญ หากบุคคลผู้นั้นไม่มีกัลยาณมิตร คอยชี้แนะวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว ย่อมไม่สามารถเข้าถึงมรรคผลได้ แม้จะลงมือปฏิบัติมากเพียงใดก็ตาม พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่รู้วิธีที่ถูกทำให้ตายอย่างไรก็ไม่สามารถบรรลุมรรคผลได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือต้องมีโอกาสได้ฟังกัลยาณมิตร ที่แนะนำวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องเสียก่อน จากนั้นจึงลงมือปฏิบัติ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่า ทำไมการฟังธรรมจึงเป็นส่วนสำคัญมากกว่าการปฏิบัติธรรม อย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วครับพระอาจารย์ จริงด้วยสินะครับ หากขาดผู้รู้หรือกัลยาณมิตรที่จะมาชี้แนะให้เข้าถึงวิธีการปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว ต่อให้บุคคลผู้นั้นพยายามมากเพียงไหน ก็คงไม่สามารถที่จะเข้าถึงวิปัสสนาญาณ และบรรลุมรรคผลนิพพานได้ มีเพียงผู้เดียวเท่านั้นแหละโยมที่ปฏิบัติด้วยตนเองได้ไม่ต้องมีปรโตโคสะ และไม่ต้องอาศัยกัลยาณมิตรมาคอยบอก คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมครับพระอาจารย์ ถูกต้อง พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ได้ด้วยพระองค์เองด้วยเหตุเพราะบำเพ็ญบารมีมาหลายอสงไขยด้วยกัน จึงไม่จำเป็นจะต้องมีผู้มาสอน ในขณะเดียวกัน เมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ทางที่ถูกต้องแล้ว ก็ทรงเป็นกัลยาณมิตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสัตว์โลก เป็นผู้บอกทางที่ถูกต้องให้เราได้ปฏิบัติตาม เหลือแค่ว่า เราจะลงมือปฏิบัติในทางที่ถูกต้องนั้นอย่างจริงจัง ด้วยกำลังของวิริยะแค่ไหนเท่านั้นเอง พระอาจารย์ครับ แล้วคนที่ได้เรียนปรมัตถธรรมคือรู้เรื่องจิตเจตสิกรูปและนิพพาน จะสามารถไปปฏิบัติวิปัสสนาได้อย่างถูกต้องหรือไม่ครับ หากบุคคลผู้เข้าใจสภาวะของจิตเจตสิกรูปและนิพพาน ได้รู้ถึงวิธีการปฏิบัติอย่างถูกต้องแล้ว ย่อมเข้าถึงวิปัสสนาและเข้าถึงมรรคผลได้ในที่สุดเป็นแน่แท้ ด้วยเพราะบุคคลนั้นจะทราบดีว่าอะไรเป็นสภาวะที่ถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริงอันปรากฏอยู่ในธรรมชาติทั้งหลาย ถ้าเช่นนั้นโยมก็มาถูกทางแล้วสิครับ ถูกต้องโยมมาถูกทางแล้วโยมศิลป์ ต่อจากนี้ก็เหลือเพียง จิตเจตสิก รูปนิพพานที่โยมจะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจ และนำมาความเข้าใจในสภาวะที่ได้นั้น ไว้เป็นตัวช่วยพิจารณาอารมณ์ทั้งหลาย ครั้นเมื่อเข้าสู่การปฏิบัติที่แท้จริง ปัญญาก็จะเกิดแก่โยมได้อย่างแน่นอน สาธุครับพระอาจารย์ ได้ฟังเช่นนี้แล้วค่อยมีกำลังใจขึ้นมาหน่อย ทำไมโยมถึงกล่าวเช่นนั้น มีเหตุอะไรให้หมดกำลังใจหรือ โยมมีความรู้สึกว่าธรรมะที่พระอาจารย์ได้แสดงมาตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้เป็นเรื่องยากและมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากครับ แต่ก็น่าแปลก ที่ไม่ได้ยากเกินที่จะทำความเข้าใจ การทำความดีทำจิตให้เป็นกุศล การขวนขวายเข้าสู่พระนิพพานเป็นเรื่องที่ยากจริงๆนะครับ ยากสิโยม เราทั้งหลายล้วนเป็นปุถุชนมาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านชาติ อันจะมาพัฒนาอบรมจิตใจ ของตนเองให้ข้ามพ้นเข้าสู่ความเป็นพระอริยะ คือเข้าถึงโลกุตตรจิต อันได้แก่โสตาปัตติมัคคจิต ไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอก ยากมากเลยทีเดียวแหละ จิตของปุถุชนแม้จะขวนขวายในการทำกุศล ก็ยังเป็นโลกิยกุศลอยู่ดี ด้วยเพราะยังมีตัวอวิชชาบงการอยู่ ทำให้เกิดความปรุงแต่ง เป็นสังขารธรรม ต่อเมื่อเข้าถึงพระนิพพานแล้วนั่นแหละ อารมณ์ที่ได้จึงจะเป็นวิสังขารธรรม เป็นอารมณ์ที่ไม่ถูกปรุงแต่ง เป็นอารมณ์ที่อยู่เหนือโลกจริงๆ อย่างเช่นในไตรลักษณ์ ที่มีแสดงไว้ว่า สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขา สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน บังคับบัญชาไม่ได้ เหตุใดวรรคสุดท้ายจึงเป็นสัพเพธัมมาอนัตตาครับ ไม่ใช่สัพเพสังขาราอนัตตา ธรรมทั้งหลายที่ถูกปรุงแต่งนั้นมีสภาพแห่งความเสื่อมไป ธรรมทั้งหลายที่ถูกปรุงแต่งมีอันต้องแตกดับทำลายไปจึงเป็นทุกข์ แต่ธรรมทั้งหลายทั้งที่ถูกปรุงแต่งและไม่ถูกปรุงแต่ง ล้วนไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตน และบังคับบัญชาไม่ได้ ธรรมที่ไม่ถูกปรุงแต่งในที่นี้ ก็หมายรวมเอาพระนิพพานอยู่ในนั้นด้วยอย่างไรโยม อ๋อ อย่างนี้นี่เอง สัพเพธัมมาอนัตตา ก็หมายถึงทั้งสังขารธรรมและวิสังขารธรรม รวมเป็นสัพเพธัมมาอนัตตา โปรดติดตามธรรมนิยายชุดพระอภิธรรมนำชีวิต บทที่ 1 จิตตปรมัตถ์ในตอนต่อไปได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอความสุขความเจริญ ความเป็นผู้มีปัญญาในธรรม แห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ